กิจกรรมสืบเสาะอิสระ โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษา ปีการศึกษา 2567 เรื่องถั่ววิเศษ ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านทุ่งลุยลายกฟผ.อุปถัมภ์ อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ชัยภูมิเขต 2
เพื่อนๆเคยกินถั่วกันไหมเคยสิที่บ้านเราอะย่าเราปลูกถั่วลิสงให้กินด้วยนะตอนเช้าอะแม่เราอะผัดถั่วให้กินอร่อยมากที่บ้านเราอะมีถั่วฝักยาวแม่เราอะจะนำไปขายที่ตลาดตอนเย็น เอะ ในหมู่บ้านเรามีถั่วอะไรบ้างนะ จริงสิงั้นเรามาศึกษาถั่วในหมู่บ้านเรากันไหม งั้นไปกันเลย
วัตถุประสงค์ 1. เพื่อศึกษาเกี่ยวกับลักษณะของถั่วแต่ละชนิด 2. เพื่อศึกษาการงอกของถั่วแต่ละชนิด 3. เพื่อศึกษาส่วนประกอบของถั่ว 4. เพื่อศึกษาความสูงของต้นถั่วแต่ละชนิด คำถามที่สงสัย ถั่วแต่ละชนิดมีลักษณะแตกต่างกันอย่างไร ส่วนประกอบของต้นถั่วมีอะไรบ้าง ถั่วอะไรงอกเร็วกว่ากัน ถั่วอะไรมีลำต้น ที่สูงมากที่สุด ออกแบบและวางแผนการดำเนินการสืบเสาะ 1. สำรวจถั่วชนิดต่างๆที่มีในหมู่บ้าน 2. ศึกษาลักษณะต่างๆของเมล็ดถั่วแต่ละชนิด 3. ศึกษาการงอกของถั่วแต่ละชนิด 4. ศึกษาส่วนประกอบของต้นถั่ว และ 5. ศึกษาความสูงของต้นถั่วแต่ละชนิด
โอ้โห ทำไมถั่วในหมู่บ้านเราเยอะจัง จริงด้วยสิเยอะมาก แล้วเราจะมาแนะนำถั่วกันเลย ถั่วที่หนึ่งถั่วฝักยาว ถั่วที่สองถั่วฝักยาวพันธุ์พุ่ม ถั่วที่สาม ถั่วดำ ถั่วที่สี่ถั่วแดง ถั่วที่ห้าถั่วเขียว ถั่วที่หกถั่วลิสง ก่อนเราจะไปปลูกถั่วเราขอแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะคะ หนึ่งทัพพีสองถุงสามดินงั้นเราจะไปชวนเพื่อนๆมาปลูกถั่วกันเลย และนี่คือถั่วที่เราช่วยกันปลูก ถั่วที่ 1 ถั่วฝักยาว ถั่วที่ 2 ถั่วฝักยาวพันธุ์พุ่ม ถั่วที่ 3 ถั่วดำ ถั่วที่ 4 ถั่วแดง ถั่วที่ 5 ถั่วเขียว ถั่วที่ 6 ถั่วลิสง ทำไมไม่มีต้นถั่วลิสงล่ะ อ๋อ ก็เพราะว่าช่วงที่เราปลูกฝนตกหนักทุกวันเลยทำให้เมล็ดถั่วเน่า อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ต่อไปเราจะมาวัดต้นถั่วกันนะครับ ถั่วที่ 1 ถั่วฝักยาว เท่าไหร่ พอใจเท่าไหร่ ประมาณ 32 เซนติเมตร ถั่วที่ 2 ถั่วฝักยาวพันธุ์พุ่ม พอใจช่วยเราจับหน่อย พอใจเท่าไหร่ 31 เซนติเมตร ถั่วที่ 3 ถั่วดำ 25 เซนติเมตร ถั่วที่ 4 ถั่วแดง พอใจช่วยเราจับหน่อย ประมาณเท่าไหร่ 22 เซนติเมตร 5 ถั่วเขียว พอใจช่วยเราจับหน่อย กี่เซนติเมตร 23 เซนติเมตร
ขั้นตอนการดำเนินการสืบเสาะเพื่อหาข้อมูลโดยใช้การสืบค้นจากอินเทอร์เน็ต
จากที่เราปลูกถั่วมา 3 สัปดาห์ ผลปรากฏว่าถั่วฝักยาวสูงที่สุด ถั่วแดงเตี้ยที่สุด พวกเราขอจบการทดลองแค่นี้ครับ